สวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้า จ้า
สวัสดีค
ะ
จ้า
รับคุณยายไรครับสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้
ค่ะมื้อ
ครับ
า
นี้ช่องสาวหนิงพารวย
ก้องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปแรกค่ะ ของงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567เนาะค่ะไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ คลิปแรกของเดือนคลิปที่สองของปีเนาะครับเนาะ
คุณ ค่ะ คุณยายนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมฉายา
ครับ คุณยายไล่ 30
7งวดซ้อนเนาะค่ะมาแล้วค่ะ
7 8งวดครับผม
ค่ะมาแล้วค่ะ
ปีที่ผ่านมาคุณยายให้7งวด8งวดแล้วก็
สอนเลยค่ะ
สอนแล้วก็บาไปสักพักหนึ่งเนาะครับเพราะว่าเข่าหลายงวดคักแห้งหลายปีนี้ครับผมเปิดโชคเปิดลาภครับผมปีใหม่ให้มาเลยครับผมสองโตนี้เนี่ยครับผม
ค่ะ มาแล้วค่ะ ค่ะ
คุณยายหลอดเบิ่งหันนี่เข่าเต็มๆครับท่านผู้ชม
ค่ะ เลขของคุณยายกับเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าผู้ใดตามคุณยายไล่เนาะค่ะสิหูว่าเลขของคุณยายค่ะ เขาค่ะ ถือไว้ค่ะ คุณยาย
ครับยกโซ่นะครับคุณยายครับนี่ตัวเลขของคุณยายครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เป็นตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นฝันว่ากับแก่เนาะค่ะ
ครับ
มาห้องบอกเลขเพิ่นว่า 97 97 97เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
คุณยายเพิ่นฝันโค้งสุดท้ายค่ะ แล้วก็เขาของเพิ่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมละงวดนี้เนาะค่ะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว คุณยายฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
เอาได้แล้วมันเนาะ
ค่ะคุณยายฝันมื้อใดก่อน
ครับ
พันเอาตัวก่อนหรือตัวเดียวนี่
เอา
เมื่อคืนก็ฝันเลย
โอ้เมื่อคืนก็ฝัน
ฝันสองขึ้นซ้อนเลยบ่ครับ
เอาฝันแรก
เอาขึ้นแรกก่อน
บ่นั่น
เลยเอาฝัน
เอาขึ้นแรกก่อน
คืนแรกบ่
แรกแล้วก็มาฝันสองค่ะ
เอาขึ้นแรกก่อน
คืนแรกก่อนโอ้ย
เอาให้เพิ่นติดตามเบิดทุกฝันค่ะ
บ่
จากสิบ่พลาดเนาะครับเนาะให้เป็นแนวทางครับ
ค่ะ
ว้ายแม่ไปผุ่นเลยไปข้างหน้าผุ่นละ
ฝัน
ไป
ครับ
แรกนี่ฝันมื้อใดคุณยาย
โอ้ย
จำมื้อได้บ่
เขามาเอาว่านนี่ดิเมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่
เมื่อวาน ฝัน เมื่อก่อนฝันเมื่อก่อน
คุณ
เมื่อวานเขาก็มานี่
วันจันทร์
ยายฝันมื้อก่อน
วันจันทร์ครับวัน
เออ
ค่ะ
จันทร์
ฝันแรกฝันมื้อก่อนแล้วฝันที่สองฝันเมื่อคืนนี่บ่คะ
เมื่อคืนนี่
ครับ
เมื่อคืนนี่เนาะค่ะ
บ่มีไฟทำมีไฟหูได้
ครับครับ
ค่ะ
พอแล้วงานแม่ก็เมื่อยเนาะนอนรับมิดเอาซอยนะ
ครับ
ค่ะ
พอนี่แจ้งก็มาฝันเนี่ยละเมื่อคืนนี่
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวนั้นพันแต่เมื่อก่อนผุนเด้อ
ครับ
ค่ะ
พันแม่ไปพูดไปไกลไปหาเก็บบักบกบักยางแล้ว
ค่ะ
บาดนี้ไปไกลเตอกลับสิกลับมาเด้กลับมาเฮือนเจ้าของเพราะว่าได้ของเลยเนาะบักบก
ค่ะ
ครับ
ไปเอาหน้าเอื้อยไปละ
ไปเก็บบักบก
ไปหาเก็บบักบกมันยังเลยล่ะของกินของอยากนั่นละ
อืม
เคยแม่คือไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปมาบะหอดเห็นคนตายเว้ยอันบาดนี่เลขศูนย์เนี่ยมาลัดแม่บาดเลขศูนย์เนี่ย
ห่วย
ตัวเลขมาละทางบ่
ลัดทางเขาเจ้าเบิ่งกันอยู่ข้างทาง
โอ้
เขาว่าคนตายเขาว่า
ครับ
บาทเลขศูนย์ เลขศูนย์ทับอีทแม่นบ่เห็นในหนทางนี่ เอาเลขเก่ามาลัดซะแล้วบาทนี่
มาจังไดคะอัน
มันหลายมาคืออันเท่า
คุณยาย
ลายคืองูนี่บ่
มัน
สายหนังเนี่ย
โอ้ มันแลนมาเลยแม่นบ่แลนผ่าน
โอ้มันแล่นมาเลย
เออ
หน้าเฮามาเลย
บาดมันแลนผ่านหน้าบาดนี่ ศูนย์ศูนย์แล้วก็ เอาเก่ามาตัน เก่ามาตันก็เอาสามมาใส่สุดท้ายน่ะ
โอ้
จักสิตีจังไรแล้วแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
เอาศูนย์มาแล้วก็เป็นเด็กเก้ามาแล้วก็เป็นเด็กสามมา
อืม
เออ
เรียงกันมา
เรื่องเขาว่าคนตาย
อืม
อืม
เขาว่านะแต่ว่าเขาปรึกษากันเขาก็บอกสั่นละเว้าเรื่องคือแม่เว้านี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยืนเบิ่งได้ เขายืนเบิ่งข้างทาง โตเลขมันสิแล่นตัดแม่นบ่แล่นตัดทางนะ
ค่ะ
เขาว่าเขาพอเขาสิได้มาเบิ่งนี่เขาว่าคนตาย
อืม
อืมบัดนี้เห็นคนตายบ่
เรียกสุ จะเห็นบ่เห็นแต่ว่าเขาเว้ากัน
เขาเว้ากัน
โอ้ เขาเว้ากัน
เขาเว้ากัน
แต่ว่าบ่เห็นตัวคนตาย
คนตาย สามศพพุ่นว่ะ
อืม
บาดนี้เลขศูนย์เนี่ยมันสิขึ้นเป็นสีคือเข้าสายหนังนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วบาดนี้แม่ก็แนมเขาอยู่
ค่ะ
เขาเว้ากันแน่นี่
ครับ
ค่ะ
บาดเลขเก้าแลนมาหาเลขสาม
เลขเก้าแล่นมาหาเลขสาม
อืม
เลขสามสิแปลว่าไงแม่ก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
แล่นมาคนละทางเลือกมาทางเดียวกันคุณ
มาทางเดียวกันนี่ล่ะซ้ำสายหนังนี่นะ
ศูนย์มาเก้ามา
เขาเจ้าก็เบิ่งข้างทางเขาเบิ่งเลขม้วนนี่
ครับ อืมครับ
อืม เขาว่าคนตายแต่บ่เห็นคนตายแต่มันเป็นตัวเลขมา
บ่เห็นคนตายแต่ว่าเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
093
ก็สิเอาตามที่คุณยายเห็นตัวเนาะ
ครับเพราะว่าชัดเจนเหลือเกิน
ค่ะ
เลขศูนย์มาก่อนเด้อ
บ่ต้องตีหรอกค่ะ
บ่ต้องตีครับ
บ่ต้องตีบ่ต้องตีแม่ก็ว่าสิล่ะ
เอาตัวนี้ละบ่ต้องตีเลยครับ
ค่ะ 093เลยตามที่คุณยาย
ก็แม่ก็คิดว่าสั่นได้ล่ะ
ครับ 093
เห็นเนาะค่ะ
มันเพราะว่าเขาก็เว้ากันอยู่ข้างทางแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เขาก็เว้าเขาก็ตีแนวเดียวบ่ได้
ครับ
หมดเขาเบิ่งน่ะแม่ก็ฟังเขาเว้าอยู่
อืม อ
ครับ
บัดแม่แนมไปก็คือเขาเว้าอีหลี
ืม โอ้แนมไปก็เห็นคือเขาว่าอีหลี
เห็นเขาเว้าเขายืนส่องว่าจะ
คนหลายบ่ยืนเบิ่งนี่
คนตายนั่นโอ้ยหลายคนตื่นอยู่เด้อ เขาก็ว่าคนตายอยู่แล้วแต่บ่เห็นคนตาย
อืม
อืมเงียนแต่เขาเว้ากัน
เห็นก็เอากันบาดเลขศูนย์ก็แล่นมาเลขเก้าแล่นมาอีกเลขสามแล่นมาอีก
อืม โอ
หยุดเลยบาดนี่
้
เป็นตัวสีใด
เป็นสีใดบัดนี้
สีขาวๆเนี่ย
สีขาวๆเนาะค่ะ
อืมสีขาว
เป็นสีขาวๆแล่นมา
สีขาวสีขาวคือซอกเข้า
ๆอืม
ให้เล็ก
อืม
สามตัว
น้อยเลี่ยนนี่ล่ะ
ค่ะ
บ่แม่นตัวแดงดอก
ค่ะ บ้านนี้ฝันที่สองเด้คุณยาย
แม่ฝันเมื่อคืนที่ต้องบ่
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าแม่ไปเก็บผักพูนเก็บผักพูนไกลๆพูน แม่เนี่ยเห็นเขาเจ้าอยู่ในสา
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง สามสี่คนนี่แหละ ยืนอยู่พังสา มาแต่ไสนอเพิ่นว่า เพิ่นถามยาย
ค่ะ
เพิ่นถามยายเฒ่าต่อเฒ่าถามกันนี่ แล้วมวนสามคนสี่คนบ่ได้ถามดอกเรายืนอยู่พังสา
ค่ะ
โอ้ยไปหาเก็บผัก ตามภาษาผู้เฒ่าน่ะวะ ไปหาเก็บผักเก็บหญ้านี่ล่ะแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
มาเห็นไอ้น้องมาถามกูผู้เฒ่ามาแต่ไสคิดว่าแม่ก็ว่านะ
ค่ะ
โอ้ยเราก็บ่องค์บ่อวดตัวล่ะเฮาว่า มาจะใส่น้อคุณยายมันว่าไอ้น้อมาเอิ้นกูน้อแม่ก็ว่า
ค่ะ
แนมไปแล้วก็ยืนอยู่พังสา3-4 คน
ค่ะ
แต่ว่าเฒ่าผู้หนึ่ง
แต่เป็นผู้หญิงเบิด
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งผู้เฒ่า
ผู้หญิง ผู้เฒ่า หญิงสองชายหนึ่ง
3-4 คน
ค่ะ
ก็พ่อใหญ่นั่นแหละ3-4 คนก็พ่อใหญ่
ค่ะ
แล้วยืนพังสา สาก็บอกไกลสาสองคนเท่านี้ ต้องมีไอ้เจียวนี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขาใหญ่ๆ
ครับ
อืม
มันกระถ่วงเฮาเขามาเถิง ไปใส่น้องคุณยายโอ้ยพาเก็บผักเก็บหญ้าคือมึงยายไปนี่ล่ะ วะ
ค่ะ
แนมไปหัวผู้เฒ่าตัวทางกูนี่เขาว่า เดี๋ยวสองสามคนกับสี่คนน่ะบ่ถามดอก
ค่ะ
แต่ว่ายืนน้ำกัน เรายืนน้ำกันเฒ่าเฒ่าเราก็ยืน3-4 คนมันเป็น3-4 คนนี่น้ำเหล้านี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่บาดนี้ถ้าให้ตีเป็นตัวเลขคุณยายตีเป็นตัวไหน
ว้ายแม่ก็ตีตัวเลขบ่ยากเลย
ค่ะ
934ที่ 3-4 คนเนาะ
934 อืม
3-4 คนดิ
ค่ะ934ตัวนี้ตีเอาเนาะ
ตีเอาตัวนี้มันบ่ได้
934
มันบ่ได้เห็น
ครับ
บ่ได้บอก
มันบ่เห็นตัวเลข
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแม่ตีเอาเป็นคน
ครับ
ค่ะ
เรายืนอยู่สาเฒ่าผู้หนึ่ง คนเฒ่าแม่ก็ตีเก่าตัว
ค่ะ
ครับ
เก่าหนึ่งก็ได้
เป็นหยังคือว่า 91
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ครับ
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อันสามก็บอกว่า3 4ก็บอกว่า4เฮาก็เลยตีเป็น934
ครับ
934เลข3ตัวเนาะ ค่ะ
บาดนี้หนึ่งหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าผู้เฒ่าเด้มีผู้หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันมักหนึ่งวะ
สองตัวเอา 91เนาะ
สองตัวเก้าหนึ่งบาดก็
ค่ะ
3-4เด้บ่เอาสมบ่
34
เดี๋ยวให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะคุณยาย
นางว่าให้เพิ่นไปตัดนะแต่ว่าทีนี้เพิ่นบ่ได้บอกเรียกหรอกแม่
ค่ะ
ครับ
ไปเอา
อืมครับ
ค่ะ
แม่เห็นคนแม่ก็นับเอาหลุดแล้วมันอยู่สา
คนที่คุณยายเห็น อยู่ในศาลนี่มีจักคนครับ
อันสามคนกับพ่อใหญ่นั่น
สามคนบวกกับพ่อใหญ่เป็นสามคน มีหญิงสองผู้ชายหนึ่ง ผู้ชายนั่นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
อันมีหญิงสองคนนี่ว่าเฒ่าแม่นบ่ครับ
บ่เฒ่า
อืม
มีหญิงสองคน
30 30 40นี่นะบ่เฒ่าหรอกอันผู้หญิงน่ะ
ครับ ประมาณกลางๆคนเนาะครับเนาะ
ว่ากลางกลางนี่แหละบ้านนี้เพิ่นก็บ่ถามแม่ดอกม่วนน่ะแต่ว่าแม่แนมเห็นเพิ่น
คุณยายไปให้มา934
แนมแม่แนมเห็นเพิ่นยืนในแคมสา
สิบ่แม่น
ครับ
สิบ่แม่น944บ่เนาะ
จักแล้ว
เพราะว่าผู้หญิงสองคน ผู้ชายผู้หนึ่ง
4455บ่เอาหันมันซื้อ55มันออก44เพิ่นบ่
ครับ
ช่วงแม่ ซื้อมันออก44ตัวช่วง
ก็ให้
ค่ะ
FC เพิ่นตีซอยเนาะครับคุณแม่เนาะ
ตีสกันตัว
ค่ะ
เพราะว่า
แต่ว่า เลขของคุณแม่เพิ่นให้มา
ครับ
934
ครับ934กะ
พันที่สองได้นี่
ครับ
ค่ะฝันที่สองเนาะค่ะ
พันที่สองได้นี่
ครับผมแต่ว่า
ค่ะ
คุณยายเพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขจะมาแล้วเนาะครับเนาะฝันแรกเพิ่นสามตัวเน้นๆครับผมแต่ว่าฝันที่สองนี่เพิ่น ก็ให้ตีเอาเนาะครับ
ตีเอาตัวมันบ่ได้เห็นเลขเห็นคนแม่ก็นับเอาคนตัว
ก็ให้ FC เพิ่นตีซอยเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าบ่เห็นตัวเลขครับ ครับ
ค่ะ
ยืนอยู่ซาเว้ย
ครับ
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้หญิงสองคน
ครับ ผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้หญิงสองคน
เออ
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ครับ
บาดนี้
934แม่ตีน่ะ934เพราะว่า3 4คนเด้
ครับ
ค่ะ
เออมันมี3คนดีด้วยล่ะ
ผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะ
เออ
มีสามคน934คุณยายให้
934 924ก็เป็นจังซั่นเนาะครับเนาะเพราะว่ามีหญิงสองคนมีหญิงสอง
934 เออ ก็ตีไปสั่นตัว
ค่ะ
คน
เออผู้หญิง2คนผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ กา FC เพิ่นตีซอย
หรือสิเป็น 944ก็ได้เนาะค่ะ
ห่วยเป็นไปเบิดแล้วเว้ย
ครับ
ค่ะ
ตีหลายตัวก็หลายตัวไปเลยเนาะครับคุณยาย
แม่บ่ต้องตีหลายตัวหรอกตีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ เอาตามที่คุณยายเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ครับ
เออ
เพราะว่าเป็นความฝันของเพิ่นค่ะ ค่ะ
ตามที่
คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีดอกลูก
บ่มีเนาะค่ะ
มันสั่นชุดนี้พันบ่หึง
ค่ะ
ครับ
มัน
เดี๋ยวรอตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะคุณยายเนาะ
เออ คงสุดท้ายบ่ทันหูจักแล้วเนาะหลายมือแล้ว
ค่ะ บ่ฮู้ว่าคุณยายเพิ่นสิได้ตัวใหม่หรือตัวเก่าเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ
นั่นล่ะยังว่านี่ล่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัล ใหญ่กับคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะบ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมสักนิดหน่อยเนาะครับเนาะคุณยายอันที่สามคนที่เห็นอยู่สาใหญ่นี่ คุณยายคิดว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผี
แม่ก็ว่าจักคนจักพี่น้องมันยืนพัง สาใหญ่นี่ล่ะ สาสังขอน
สาหลวงเนาะค่ะ
อืมสาหลวง
สาหลวงนั่นสาหลวงสาทศสังขอนเฮือนอีเขียวนั่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะเขาเอิ้นว่าสาหลวง
เพิ่นก็
ครับสาใหญ่
เนาะค่ะ
ยืนเฮี้ยงกันอยู่นี่
ค่ะ
บ่รู้จักเพิ่นแม่นบ่ครับ
เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นดอก
อาจจะเป็นเจ้าที่เนาะคุณยาย
อืมครับเจ้าที่เจ้าทาง
ก็เจ้าที่เพิ่นนั่นล่
เนาะ
ครับ
ะไอ้ผู้เฒ่าก็เจ้าที่เพิ่นอยู่
ค่ะ
ครับ
หัน
ค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง
โตนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นคนนั้นสองคนนั่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปทางไหนเพิ่นก็ไปนำกันตัวล่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่
ครับ
ค่ะ เพราะว่าคุณยายไปหาผักอยู่หันดูเนาะค่ะ
โบไปหาแถวนั้นล่ะพักน้ำเพิ่นล่ะ
อืมมองหากินคุณยายวันซะ
ค่ะ
มองหากินหาอยากมองสอนมองซะมองเก็บผักเก็บหยัง
อืม ไปดูหลายกับเพิ่นก็รู้จักตัวเนาะครับเนาะ
ห้วย จากตัวแม่ก็ไปทางไหนได้ก็บอกว่าเพิ่นทุเทื่อ
ครับครับ
ค่ะ
ขอปูขอปานเพิ่น
ครับ
ก็ได้ตัวละสอนแล้วก็ขอน้ำเพิ่นก็ได้ตัวละ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณ คุณยายไล่ได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ก็
ะ
ขอบคุณ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเห็นตัวเลขเนาะค่ะสามตัวเพิ่นว่าตัวสีขาวเพิ่นว่าลอยมานำทางเนาะค่ะลอยมานำทาง เพิ่นก็ไปเบิ่งค่ะ แล้วเพิ่นก็เห็นอีหลีเพิ่นว่าค่ะ เห็นแต่คนมุ่งกันสนั่นว่าคนตายเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่า บ่เห็นคนตายเพิ่นว่าไปเบิ่งแล้วมันเป็นตัวเลขเพิ่นว่าค่ะลอยมานำทางเลยเพิ่นว่าค่ะ ตัวเลขตัวนั้นเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ เป็นตัวเลขที่ลอยมานำทางเนาะค่ะ093 093ค่ะ เป็นตัวเลขที่คุณยายเพิ่นเห็นมันลอยมาเนาะค่ะ ค่ะ กะตัดเลนค่ะท่านผู้ชม ตัดกับหมุนนำเนาะค่ะ 0990 9339 เนาะค่ะ แล้วก็0330 ตัดเลนนำค่ะ ค่ะแล้วก็ฝันที่สองเนาะค่ะ เพิ่นฝันต่ออีกเมื่อคืนล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผีเจ้าที่เนาะค่ะ อยู่สระใหญ่สระหลวงประจำหมู่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปหากินหาอยากอยู่หันประจำแล้วเพิ่นก็เห็นเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้ชายเนาะค่ะ กับผู้หญิงสองคนเพิ่นว่ายืนอยู่ขอบสระเพิ่นว่าเป็นสระใหญ่สระหลวงสระประจำหมู่บ้านค่ะ แล้วเพิ่นก็ได้เอิ้นเว้าเอิ้นคุยกันเนาะค่ะ แล้วคุณยายไล่เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาเป็นเลขดีจากฝันค่ะเลขตัวนั้นก็คือ934 934เพิ่นว่าผู้เฒ่ากับเก้าเนาะค่ะ มีสามคนเพิ่นว่าผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งเพิ่นร่วมกันก็เป็นสามเนาะค่ะแล้วก็สี่นี่สี่ผู้หญิงน้ำสี่เพิ่นว่าค่ะ หรือว่าสิร่วมกับเพิ่นน้ำก็เป็นสี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาเป็น934เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ตัดเลนน้ำเพิ่นว่าค่ะ ตัดเลนน้ำตัดกับหมุนน้ำค่ะ อย่าลืมค่ะ แล้วก็สองโตเพิ่นให้มา91เนาะค่ะ91นี่มาจากไส91ก็คือผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นว่า แล้วก็ผู้เดียวเพิ่นว่าค่ะ ผู้เดียวเพิ่นก็เลยให้มาเป็น91เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไล่ค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุขุสุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี้เนาะค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนนำในเด้อค่ะ ตัดกับหมุนกำกันไว้เนาะค่ะ กันพลาดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ